สวัสดีครับพี่น้อง อ๋อเหมือนเบียร์ช้าง
เหมือนสร้างอะ
หนีออกในเมียงแล้วทุกคน
หนีออกจากเมืองมาอยู่บ้านนอกแล้วจ้า
อืมวุ่นวาย
<laughs> ด้วยสวัสดีค่ะ
เออ เลิกหาแสง
มึงมาอยู่ขอนแก่นอยู่โซนโซนโซนนี้เป็นบ้านนอกของขอนแก่น
เลิกหาแสงเรามาอยู่
อืม
คิดถึงพี่น้องเอ้ยเห็นบรรยากาศบอข้างๆนี่หนูเพิ่งได้เปิดกล้องลังก็เห็น
อ๋อยังสี่โล อีกสี่โล
มีคาเฟ่โซนนี้จะเป็นโซนคาเฟ่
ตีเนาะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยลงแล้วค่อยดูกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนานะคะ <laughs> ใช่
ชมบรรยากาศแบบนี้
ชอบบรรยากาศมันนี้คิดถึงบ้าน
ไม่ต้องอบอวน
ไม่ต้องอบอวนไม่ต้องเจอแสงค่ะ
อ้าว
แน่นอน
<laughs> อีเอ้ยมึงมาหาแสงใช่ไหม
เปล่านะหนูมาทำอะไรหนูยังไม่รู้เลยค่ะ
มึงมาทำอะไรที่นี่
อืมเขาว่าอยู่
มึงมาทำอะไรที่ขอนแก่น
เขาเอาหนูมาทำอย่าง
มึงหายอดวิวเหรอ หืมมึงมาทำอะไร
หนูทำอะไรอ่ะ
มาหาผู้ชาย
อะไรหนูต้องมาหาผู้ชายอยู่แล้วครับเพราะหนูเป็นผู้หญิงนะคะ
อ่า คืนนี้มึงต้องล่าแต้ม
อ้าว
อืม
เวลาที่ใดมาดิ
<laughs>
พี่น้อง
อ๋อตอนนี้เห็นถนนใหม่ป่ะครับนี่
แอนค่ะ
กำลังเห็นถนนอ๋อ
กินงบค่ะทำ
ถนนหน้าฝน
ถนนนะ ตอนนี้เราจะไปไหนครับไปไปเขื่อนเนาะเราจะไปเขื่อนกันอุบลรัตน์
อุบลรัตน์พี่น้อง
นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นเขื่อนอุบลรัตน์แล้ว
เขื่อนอุบลรัตน์เหรออ้า
ครับ ได้ยินแต่สื่อแต่บ่เคยมาเบิ่ง
ได้ยินแต่สื่อครั้งแรกนะเนี่ย
บ่เคยเห็น
แต่ว่าถ้าขึ้นเขื่อนตอนนี้จะร้อน เดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อน
โอเค
ครับ
พาไปกินข้าวก่อนขอบคุณค่ะนั่งรถ
ขอบคุณแม่ที่อยู่เมืองหลังของ
กราบขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะจ้า
แม่ด้วยนะคะได้ยินไหมคะคุณแม่คะ
ลูกสาว
ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
ลูกสาว
ได้ยินไหมคะคุณแม่คะถ้าจะเล่นเกมอยู่หัน
หาผัวฝรั่งให้ลูก
คุณแม่ค่ะหาผัวฝรั่งให้ลูกด้วยนะคะ
มันเป็นเสียงขนาดไหน
เขาบอกว่าขอบคุณด้วยนะคะ คุณแม่ขาพามาเลี้ยงข้าวน่ะหาผัวฝรั่งให้หนูด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
คุณแม่โยนฝรั่งมาสักคนสองคนได้ไหมคะ
โอเคค่ะมันเป็นเสียงเธอเธอเปิดหมวดนี่อย่างนั้นโทรศัพท์น่ะ
หมดอ่ะหมดจากได้เครื่องไหม
<laughs>
โอ้ตัวสัตว์แยนตัวน่ะ
เพราะว่าสอบเออมันจะไงโฟกัสเสียงในของแจนเฮ็ดบ่ได้
อืมโอเคค่ะบ่เป็นหยัง
จ้า
บ่เป็นหยัง
เนี่ยบ้านเดินทางไกลปานใดเนี่ยอันซื้อซื้อปลาสุกของฝากอยู่เครื่องนี่เน่าบ่
แม่เพิ่มเมื่อมันกันนาวเบิดแม่จ้า
มันก็เน่าหมดไปจ้ะ
ไปขึ้นรถอันอันนั้นมันก็
ขึ้นรถ
เนาะ
บ่อัน
แม่
ตัวนั้น
อันใส่กล่องโฟมกล่องหยังก็สิหิวยากเนาะ
คันมีรถส่วนตัวยังใครได้แบบว่าฮอดหน้าด่านเลย
แม่จ้า ถ้ามีรถส่วนตัวมันเร็วมากมันถึงหน้าด่านเลย
แล้ว เป็นผู้หญิงสองคนโตน้อยบอบบางว่าสามารถหิวของหนักได้อย่าแก้ของหนักให้เรา
โอ้ยบ่เอาเบ้าหมีมานำเนาะเบ้าหมีแล้วขนอย่างเดียว
ป้าหมีไม่ได้มาคุณแม่หนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆตัวบอบบางอ่ะ
ว่าคันคันบ่าวมีมาน่ะมันด่าพอแห้งแล้วล่ะครับปานนี้นะ
ไปเมื่อใช่ไหม
ว้ายมันส่วนเมื่อตั้งแต่เมื่อคืนนี่
ชวนเมื่อแต่เมื่อคืนนี่
อันนอนห้องพัดลมหั่นนะ
นี่ที่เราไม่ติดที่นอนนะ
ไปไปกลับบ้านเขาไปเปิดแอร์เบอร์สิบหกก็เปิดโหลด
เปิดมันไปแล้วเนี่ย
สิยอมเสียค่าไฟให้ดอก
เนี่ยนะนุพระนะ
โอ้ย
ใช่ใช่ค่ะจะพาขึ้นไปดูค่ะ
สาธุสาธุ อืม โอ้ขอบคุณค่ะ
บ้านเราบ่ฮอดล้านดอกหวะสามสี่พันเนี่ยค่าไฟ
สองสามร้อย
บ้านเฮาล้านเด้
บ้านเฮาล้านเด้อบางทีก็สองล้านพุ่นนะหกแสนเจ็ดแสน
ค่าไฟ
เนี่ยก่อน
บอกแล้วเราฮ้อนก็ได้ว่าไปนอนบ้านมื้อแลงนี่สิเปิดแอร์ให้ค่ะก็สิเปิดสิบหกก็เปิดโลดสิเสียให้ดอกค่าไฟหั่นสิบ่เสียฮอดแสนดอกบ่เสียฮอดแสนดอก
เสียเป็นล้านเลยนะคะ
แจ้งอีก
อืม
อืม
สามสี่พันบ้านเรา
อีกสองโลเอ้ย
แสนกีบแสนกีบตกประมาณร้อยกว่าบาทค่ะ
ประมาณสามสามล้าน
แสนสองสองร้อยแสนสองหมื่นสองร้อยบาท
เรื่องต้องบอกว่าสั่งกลับบ้านนะไปมากิน
จ้า
โอเคอีกสองกิโลเมตรนะคะถึงที่กินข้าวนะคะอืม
ไปเขา
อันนี้มันขึ้นมาสูงเลยเนอะแบบว่ามันขึ้นมาทางเลยขึ้นมาทางอันนี้แล้วนี่
เนี่ย แม่ไม่มันจะมีภูเขาลายเนาะ
อืมเสียเนาะเป็นหนองบัวลำภูแล้วเนาะ
ใช่จ้ะติดหนองบัวแล้วขี่ไปนิดนึงเป็นหนองบัว
อ้าวเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่ตัวเมืองนะคะเป็นอำเภอไอ้อหย่างก็เอิญโนนสัง
ครับ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู
ถ้าชอบที่สูงก็ภูทับเบิก
หนองบัวลำภู
น่าไป
อืมครั้งแรกที่มาแบบอืมพี่น้อง
มีสนามกอล์ฟในเขื่อนเนี่ยจ้ะ
อ๋อสนามกอล์ฟบ่ครับนี่
อ้าว
เดี๋ยวจะพาขี่เข้าไปในเขื่อนเนี่ยไปเมืองสันเขื่อน
ถึงแล้วใช่ไหมนี่ถึงแล้วอีกสองกิโล
มาดามเอ้ย
ค่ะอ้า
หนูชอบสันเขื่อนไม่ใช่เหรอลูก
อ้า
ว้าย
อ่า
อ้า
แสดงว่าดูข่าวมานะเนี่ย
หนูชอบสันเขื่อนค่ะ
สันเขื่อน
อย่างก่อน
หนูชอบกระโดดสันเขื่อน
แม่ไม่เคยได้ดูข่าวสันเขื่อนหรอคะหลวงพ่อเลยนะกระโตกไหมพ่อใหญ่กระโตกไหม
โอ้ย
หลวงพี่กระโตกอยู่สันเขื่อน
โอ้
ใช่ละ
เออป้าพาสาวเอ้ยไป
แล้วอย่าไปล่อง
สันขึ้น
เอออย่าไปเอาดอยที่สันเขื่อน
ใช่ค่ะแม่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยค่ะแม่ค่ะ
น้องบาปไง
เอาก็ไม่จำเป็นว่าต้องเอาผู้ชายในยูนิฟอร์มว่าเอาสุดเหลืองไหมคอตุ่มเออเนาะคอตุ่ม
ขยายฮอดพี่ผมตัวนี้
ใช่
ได้อันนี้
ขยายก็ดีแล้วมันค่อยเอไป
ค่ะบรรยากาศในสายพาเขาเห็นอ๋อพาอยู่ทางภูเขาหลัง
อันนี้ก็คนเยอะ ไปใส่แล้วเออ
จะพาไปดีอินฟลูเซอร์
เขาขึ้นไปพูดนะเห็นวิวข้างเขื่อน
อินฟลูเอนเซอร์จะลงเขื่อนค่ะจะขึ้นสันเขื่อนแม่ว่าผิด
พาใหญ่อ่ะ
อินฟลูเอนเซอร์จะขึ้นสันเขื่อนค่ะ
เล่นเบิร์ด
มันอยู่ใส่ร้านอาหารตอนไหนเป็นตะไคร้เนี่ย
ไกลนี่ฮอด
อีกสามร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทาง
อีกสามร้อยเมตร
ร้านรถจอดหลายๆ
ซ้าย
ฮอดแล้ว แต่ว่ารถบักหลายเนี่ยสิกินจั่งใดเนี่ย
แล้วสิกินหัว
คิด เอ้า คุณน้ามันคล้ายๆคือตอน
เขาจองไว้อยู่บ่
จองไว้แล้วจ้ะ
ตอนเราไปเขาพนมรุ้งบ่
ปัญญาแค่เนี่ยกินกันแล้วกันล่ะเขาไปโลด
มันขึ้นมาทางเทิงนี่นะเพราะว่าเสร็จกลับเราต้อง
เฮ้ยใจค่ะ
ลงพุ่น
ไปลงต้องกลับเข้าไป
อันนี้ขึ้นเส้นเหนือขึ้นทางหลวงพระบาง
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อยู่ทางซ้ายถึง
บ่ไปฮอดภูเขา
เขาสิมีหม้องจอดรถบ่
แล้ว ถึงแล้วจ้า เย้ ลงมาถึงแล้วจ้า อุ๊ย บ่อนนอนจะสบายอะลิ โอ้ ขออนุญาตนะคะ พี่น้อง ใบพลูจ้ะ ตอนนี้เราอยู่ เราอยู่สันเขื่อนนะคะ ไม่ใช่
ดีได้แม่ดูมา
อืม ทุ่งนาผาปวกสองจ้ะ โอ้ my god เอาติดประจักษ์นี่
มันร้อน
ฮ้อนแดด <laughs> นี่นางแถวตูบนี่แหละจ้า นี่ ตอนนี้สิได้วิวก่อน โอ้ ครั้งแรกเด้อจ้า เอา อ้าว กระเทยขอทานคุณ <laughs> พี่น้อง หลังจากผ่าน
เป็นอะไรที่แบบ
หลังจากผ่านเรื่องแย่ๆมาแล้วก็มี <laughs>
ขอนอนก่อนได้ไหม
ขอนอนก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้ย คิดฮอดทุ่งนาผาปวกเด้
เดินเลอเปอร์เซอร์มาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่พามานะ <laughs>
แล้วก็แนมมึงอย่างเราแล้วแนมมึงแต่เด็กเสิร์ฟเลยไหม
อุ๊ย <laughs> อะไรอ่ะ
เสิร์ฟนางดีเวอร์
อืม บรรยากาศดีอะไรจ้ะพี่น้อง อุ๊ย
เลอเลอเปอร์เซอร์อีหลี
เลอะเลอะเปอร์เซอร์อะไรจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
จะเห็นพระตรงยอดยอดเขานะคะ ตรงนั้นนะจะมี
มีเล่มเดียวเหรอคะ
อ๋อ จะมีพระพระที่
ไหวไหม
อ่า อยู่ในจังหวัดนี้นะคะ อือ จะแนมเห็นเนาะ คุณอาแบบ ยังเกาะภูยังเกาะ
มันมีบ่
มีอีกครับเป็นในเป็นในคล้ายๆเวลีกูดอะแต่ว่าฮ้อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนนี้นั่งเนาะ
ตรงนี้มันเย็นมันมีต้นไม้
คล้ายๆอั่น
แม่นตอนนี้
ภูเขาน้ำ
อืม
อ้าว มีเศษเรือด้วย
ไปนอนก่อน
ตรงนี้
จะพากันย่างไปชมวิวก็ได้ไปอยู่
ชมวิวใส่มันร้อนมันเป็นหยังลงไป โอ๊ย
อ๋อเขามีอันนี้ด้วยเขามีไอ้ห้องพักด้วยอันนี้
แม่น
พี่น้องเดี๋ยวนั่งรอสั่งอาหารก่อนจ้ะสั่งอาหารก่อนนะคะ
มัน ที่พักสำหรับผู้ที่เข้าพัก
ยำทะเลหนึ่ง
มันจะเป็นเมนูในร้านนี้นะคะ
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
มันก็บ่เห็นเลยมันยังเลย
ยำม่อนหนึ่ง
นี่นี่นี่มีต้มยำเขื่อนแตกค่ะต้มเขื่อนแตก
ยำม่อน งาน
ตำถาดครับ
ตำถาด
ง่วงนอนจะมากินตำถาด
มันเป็นสาวพอดีเลย
อะไรอะ มีอะไรบ้างคะ
ปลาไหมปลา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 
พี่น้องได้ยินเสียงน้ำตกตาดปะจ๊ะ เป็นอะไรที่เลิศมาก
เออเอื้อยซาร่าโทรหาเราอยู่
นี่แหละนี่ไง
ยังแม่
พี่น้องเอ๋ย <laughs> พี่น้องจ๋าตอนนี้แล้ว
เอามาอีกขวดหนึ่งหน่อย
รู้สึกดีขึ้นมากแล้วค่ะตอนนี้ ได้เจอกับธรรมชาติเหมือนบ้านเราเลย
กินเบียร์บ่ได้ครับกินเบียร์บ่ได้
กินเบียร์บ่ได้เด้อ
กินเบียร์ไม่ได้มันจะเมา
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวกระเพาะกระเพาะขึ้น หนูกินเบียร์ไม่ได้ค่ะแม่ หนูกินได้แต่ผู้ชายค่ะ
อืมหาใส่ให้ล่ะ
ไปไม่พูดถึง
พ่อเป็นตัวกันซะ ไปพ่อเป็นตัวกันซะ
พี่เขาไม่กินเบียร์พี่เขากินแต่โปไก่
สบายอะดี ดีใจพี่น้องดีใจแรง <laughs> ดีใจแรงอีหลี ดีใจมากที่เรามาอยู่จุดนี้นะคะ
ดีกว่า
ครั้งแรกที่เรามา และก็ครั้งแรก แต่บ่แม่นครั้งสุดท้ายเด้อจ้า ครั้งหน้าหนูก็สิมาใหม่
แน่นอน
หนูจะไม่ยอม
อืม
เด็ดขาด
ที่สุด
ถ้าหนูยังไม่ได้ผู้ชายค่ะ
แน่นอน
ข้าวแล้วไปแมนไม่ทั้งไหน
อ้าว <chuckles> อ้าว พู้นภูเขาพู้นแหละพู้น เห็นบรรยากาศแล้วคิดฮอดบ้าน
บ่มีเปลเนาะให้คนน้อยนอน
เออเด้ ๆ ๆ ๆ เออ บ่แม่น แม่นเนาะ โอเค เดี๋ยวท่าเบิ่งเมนูจ้า พี่น้องท่าเบิ่งเมนูอาหาร
ขนาดอยู่โซนแบบนอกๆขนาดนี้
คุณอาแนมเห็นอะไร <laughs> พี่น้องเอ๋ยรออาหารอยู่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเด็กพนักงานมาเสิร์ฟ แต่ที่แน่ๆหนูเห็นผู้ชายแล้วค่ะ นู่น
ใช่
นั่นไง <chuckles>
จะหนาวมึงตาดีแท้
หนูเห็นตั้งนานแล้ว พี่น้องหนูเห็นผู้ชายแล้วจ้ะ แต่บุรุษเข้ามากับผู้สาวเขาบอกไม่เป็นไรเราวันนี้อ่าเรามาอยู่ที่ ยังก่อนคุณนาง
จักล้านยังบ่ฮู้
ร้านยังบอก พี่ร้านอะไรคะพี่ ร้านอะไร ร้านอะไรคะนี่
Little Box ค่ะ
Little Box ค่ะ อยู่ที่ สันเขื่อน
ฉันเขื่อน
ไม่ใช่อันนั้นแหละ อยู่อยู่ชายแดนอ่า ระหว่าง ระหว่างหนองบัวลำภูกับ ขอนแก่นนะคะ
ขอนแก่น
ครั้งแรกที่เอามาพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวอยู่ร้านนี้แล้วเราก็สิไปเบิ่งพระองค์ใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรง ยอดยอดเขาตรงนั้นนะคะ แล้วก็สิเข้าตัวเมืองต่อเนาะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเนาะ คลิปนี้สวยขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะสิไปไสต้องรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ผ่านวิกฤตมานิดหนึ่งค่ะ แล้วก็มากินข้าวอิ่มท้องแล้วก็คิดกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ